สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้เราสิพาทุกคนนะคะ มาหาเห็ดค่ะ อยู่ภูค้างอำเภอภูเรือจังหวัดเลยจ้า นี่ค่ะดอกแรกแหกหมาน ตื่นเต้น ตื่นเต้นหลายค่ะพ้อดอกแรก หักจ้อยค่ะพี่น้อง
พี่น้องคะเบิ่งเห็ดโอ้ยงามคัก
อ๋อ พี่ มีดอกเดียวจ้า อันนี้ไม่ใช่ เออเท่านั้นแหละ
ไปไปหาต่อพี่น้อง
นี่แหละค่ะป่าเห็ดผึ้ง หาไปจั่งใดก็พ้อแต่เห็ดผึ้งค่ะพี่น้องเอ้ย หลายคักหลายแน่ พ้ออีกแล้วค่ะดอกหนึ่ง สันโดษคักอยู่ผู้เดียวจ้อก้ออยู่
อืมดอกตรงคัก
อืม เห็นปะนี่ทีนี้เห็นปรากฏแล้ว
พ้อแล้วค่ะ ตื่นเต้นพ้อหมู่หลังจากที่ร้องหาไผนะคะ
พี่น้อง
บ่มีไผตอบกลับมาจักคนค่ะพี่น้องเอ้ย
นี่ อย่าพลาดตุลงเด้อกด
เอาเริ่มเริ่ม
ค่ะเริ่มเลย อืม
อืม ใส่ดอกหนึงมาเบิ่งว่าล่ะ
น่ารักปุ๊กปิ๊กไหม ไหนบ้าง
พ้ออีกแล้วค่ะเห็ดผึ้งเจ้าเก่าเจ้าเดิม คือแบบป่าแถบนี้คือเห็ดผึ้งเท่านั้นค่ะ ผู้ใดตาดีก็ได้ก่อนค่ะพี่น้องเอ้ย
เอานี่เด้นี่เด้เอาจองแล้วบ่โอ้เขาเพิ่นจองแล้ว
เดี๋ยวจ้าเดี๋ยว
บ่ทันจ้าบ่ทันจ้าน้องจองแล้ว
ครับเข้าไปหาบางไม่ก็ได้ บ้านมานแท้เนาะน้องเอ้ย
ต้องเอาก่อนนะคะ
โอ้พี่น้องพี่น้องพี่น้อง
เกินปุยมุย
โอ้ ยน่าฮักน่าฮักก็เห็นสิโจ
เอามีดมา แสดงว่านี่มีหลายคน เอาขึ้นมาหาฉัน
งามคักค่ะเอาใส่ตาเลยค่ะใส่ตาเลย
โอ้ อืม
อืม
ว่าหันไปพอยุ้มหนึ่งหาหกดอก ย่างสวย
พออยู่เลยค่ะพี่น้อง พี่น้องปองปาย
เกินปุยมุย
งามค่ะ อืม
อืม
พออยู่เลยค่ะพี่น้อง โอ้ย
คือเลิศมาก
อืม ไปไปต่อต่อ
สีมันอันนั้นเนาะ
สวยค่ะค่ะสีม่วงอำหึมคุณน่ะ
โอ้ยสงสารน้อนนะแต่ก็
อุ้ย
แต่ก็นะ
พี่พี่พี่พีุ่
ค ณเด้อ
ให้แบ่งทายเอาน้องเขาแน่เห็นไม่ได้เก็บอ่ะ
คุณน่ะงามคัก
มามาไทยเอา
บอนหมายถึงทายอะค่ะ
ไปแล้วตนมัน
บ่
โอ้
เอาเอาก็บ่เอา
ยุ่ง
เด้อพี่น้องไป
หลักฐานหลักฐานเขาถ่ายไว้แล้ว
ใส่
เอิดเอิดเอิด
อ๋ออันนี้บ้านมีคนเอาได้แล้วนี่โอ้ยใส่
คุณน่ะลงแม่คุณน่ะ
นี่นี่อันนี้ก็บ้านเอาไอ้บอลดอกดีบ้านเห็นเนาะดอกนี้ดอกนี้มันบ้าน
ถ้าสาวเขาเห็นน้ำเขา
เอามาเอามาเอามาใส่กัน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 
เลยแล้วค่ะแต่หันโอ้ยคือเครื่องนึงล่ะ
อืม ก็ก็คือครึ่งอายุคนแล้วนะคะ
เออ
เริ่มเลยนี่ค่ะ
คุณนะคุณนะพี่น้องโอ้ย
อืมอืม
ครับ
ทอด
คุณนะโอ้
โอ้ย
ย ปลาเฮ็ดผึ่งอีดีค่ะ
น้องมากับคำว่าใช่
อืมเริ่มเลยว้าย
โอ้ ยปอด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 อืมมึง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 อันนี้เขาเรียกว่ามาเป็นครอบครัว
เออนี่จ้างามคัก
อืม
โอ้ย
ทายทายกัน
งามคัก
อุ้ยเอาไปแม่ก่อน
เอ้ย
ใช้ตาใช้ตา
คุณนะ
ลูกไหนบ้างบ้าง
ใหญ่กันเลยพี่น้องเอ้ยพุ่นพุ่น
เอาเห็ดก็ได้สั่นดิ
มันเถาจะเป็นตัวเปล่า
บอมันดอกแข็งอยู่เลย
ไฟมันนี่ไฟ
เอ้าคือตะมวนในสูบาดนี้เห็นบ่
โอ้ย
อืม
ล่าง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 หลายคักพี่น้อง
ดูสิดูสิ้
เอ ยนี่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 สาว
ไหน
โอ้ย
สาวสาวสาวถ่ายรูปให้กัน
สาวสาวโชว์โซ
บ่ทันบ่
สาวสาวสาวสเตอร์
เขามาอย่างเที่ยวนี้
โบน้อยๆตะมุตะมิแล้วก็เอานะคะ
โอ้ยสาว เปิดเบิ่งดู
อืมมันเล็กมากแต่เราก็ไม่หวั่นเอาอย่างเดียวไม่ใช่หัวทางไปจ้ะโอ้ยพี่น้องมันเถามาแล้ว
โอ้ยงามคัก
เถากระแข็งเอาเลยเอาเลยเอาเลย
เขาก็แข็งว่าซานคุณนะอุ้ยนี่ก็มีแต่หันเขาเบิดเลย
นี่นี่นี่พ่อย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  โอ้ย
คุณนะอุ้ย
เธอดูนี่เธอดูนี่
อ้อมต้นไม้อยู่พะนะ
มาพี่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 
โอ้ยสาว โอ้ย ข่อยเตือนพี่น้อง
มาพี่สาว
พี่พี่พี่
อืม
พี่นะพี่นะ
อืม นี่พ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 ี่เฮ็ดอีหยังบุเนี่ย
เห็ดผึ่งเห็ดผึ่ง
นั่นมันโจยใส่นั่นแหละ
กินได้บ่ล่ะสูเห็ดผึ่งอันนี้
บ่รู้
เห็ดผึ่งแป้งตัวนี้
ห่วย
บ่เอาดอก
ข้างในขุนงามครับ
นี่เห็ดผึ่งแป้งบ่เอา บ่กิน
อันนี้เหรอลุงว่าน
กินบ่ได้
ใช้เห็ดผึ่งแป้งสีชมพู
อืม ตา อืม
เห็ดจุกไข่
อืมพอแล้วค่ะ
โอ้ย เอายางมาพี่ยางมาพี่
แล้วน้ำก้นกูเบิดทุกคนเนี่ย
เนี่ย เห็นไหมเบิ้ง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  เบิ้งโอ้เบิ้งเลยเขาเก็บบุน่ะน่ะโอ้ เราก็ได้บ่บ่ไหนคือกัน
อืม ดูนะคะดูนะจ๊ะดูนะจ๊ะ
นั่งสีเมื่อวาสัน
อืม อันนี้พ่อแม่แล้วก็ลูก ติมุติมิ
งามค่ะค่ะ
อืมมึงเนี่ยมึงเนี่ยเอาอย่างแห้งพอบ่มีเห็น
บ่มีเสียง
มีเสียม มึงทางฝุ่นเขาได้เป็นสายแล้ว เอาเอา
ตัดหลุด
ตัดเลยเฮาตัดเลย
ดอกสุดท้ายดอกสุดท้าย โอ้ย
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่จ้า
เจ้าได้เป็นกลุ่มเลย ปะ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 เฮา